สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาจากในเมืองแล้วเนาะ ก็กลับจากสกลนครเนาะครับ เอฟ ซี ก็ถึงบ้านแล้วเนาะครับ เอฟ ซี พาน้อง ออกไปเมืองเนาะ ไปเมืองสกลนครนะครับ เอฟ ซี พาน้องไอเดีย น้องมาต่อยเนาะไปซื้อชุดนักศึกษาหรือชุดนักเรียนนะครับ เอฟ ซี ที่เมืองสกลนครเนาะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับพี่โอ้จนถึงเวลาเที่ยงบ่ายสองเนาะกลับมาถึงบ้านนะครับพี่ซีก็หลังจากถึงบ้านแล้วก็ขึ้นมาไร่มาสวนนะครับนี่พี่ซีขึ้นมาไร่มาสวน เมื่อคืนนี้ก็ช่างพงก็ขึ้นมากรีดยางเนาะเมื่อเช้านี้ก็ขึ้นมาหยอดน้ำกรดมาอ่าผมก็กลับมาแล้วเนาะมาถึงบ้านก็ขึ้นมาไร่มาสวนมาดูแลสวนยางพาราเนาะนี่ครับสวนยางพาราที่ช่างพงขึ้นมากรีดนี่ครับ เอฟ ซี ได้ยินไหมครับเสียงลมขนาดสี่โมงสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงแล้วเนาะก็ลมยังแรงแดดก็ยังร้อนอยู่นะครับพี่ซีดีครับยังมีลมให้ได้หลบแดดเนาะหลบแสงแดดนะครับพี่ซีนี่ครับบรรยากาศเนาะภูกระปาดเนาะอันนี้เป็นภูหลวงโน่นไปทางโน้นก็เป็นบ้านกกอกเนาะครับพี่ซีโน่นผ่านภูเขาโล้นไปก็ถึงบ้านกกอกเนาะอันนี้อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนี่ตรงนี้แหละครับจะเป็นฝั่งโน้นก็เป็นภูเขาโล้นภูเหล็กไฟไปโน่นนะครับพี่ซีไม่รู้เป็นภูอะไรภูผาพางนู่นที่เป็นสองลูกอยู่ตรงโน้นเนาะไม่รู้ว่าเป็นภูเขาภูเขาอะไรเนาะออกไปตรงนี้นี่นี่อ่างเก็บน้ำนะครับพี่ซีมองไปบ้านกกตูมตรงโน้นนะครับภูเขาโล้นเนาะไปเป็นมันจะเป็นโคกนะครับพี่ซีอ่ะไม่รู้วันไหนฝนจะตกนะครับพี่ซีมันสำปะหลังก็เริ่มตายเยอะแล้วล่ะครับพี่ซีใบเหี่ยวแล้ว อากาศมันร้อนเนาะสวยงามนะครับพี่ซีแต่ตายเยอะแล้วนะครับพี่ซีนี่ ก็เอา ลุ้นกัน ว่าฝนจะตกวันไหนเนาะ นี่ ขึ้นมาก็ได้ ขึ้นมาไร่นี่ก็ นานแล้วนะครับพี่ซีขึ้นมาถึงก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่า ลงจากรถ ขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถโอ้โห ร้อนก็ร้อนเนาะอยู่ในเมืองนะครับพี่ซี ไม่สู้อยู่ที่ ภูเขาแบบนี้ครับพี่ซี ถึงจะแดดก็ยังมีร่มไม้ให้อยู่นะครับพี่ซี เข้าไปหลบแดดเนาะ ร่มต้นยางพาราแล้วต้นไม้ก็ มีเยอะแยะอยู่นะครับพี่ซีนี่ นะครับ ถึงร้อนก็ มีร่มให้พักผ่อนเนาะ หลบแดดเนาะตรงนี้ครับภูตักมองเนาะ โอ้มองยังไม่เห็นบ้านผมนะครับพี่ซี แต่ก่อนนี่มันจะเห็นเนาะ อันนี้เป็นวัด วัดหมู่บ้านเนาะวัดอยู่ที่บ้านนะครับพี่ซี ถ้า อยู่ที่ภูหลวงก็มีที่พักสงฆ์เหมือนกันเนาะ โอ้ใบไม้ก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่ซีทีนี้ ฝนตกมาแค่ครั้งสองครั้งเนาะ แต่มันไม่แรงนะครับพี่ซี ก็ ตกลงมาก็ทำให้ ต้นมันสำปะหลังนี่เหี่ยวได้นะครับ เพราะว่าถูกแดดเนาะ ถูกฝนแล้วมาถูกแดดนะครับพี่ซีต้นมันสำปะหลังก็เหี่ยวตายเนาะ นี่แหละครับ ก็ พาน้องไอเดียเนาะน้องมาต่อยเนาะไปซื้อชุดนักศึกษาชุดนักเรียนเนาะ ก็ไม่รู้วันไหนเนาะน้องมาต่อยจะไป โรงเรียนที่ร้อยเอ็ดเนาะ ก็สงสัยจะได้ไปส่งครับพี่ซี อืมครับบรรยากาศเนาะ ช่วงสี่โมงห้าโมง เย็นเนาะโอ้ย ร้อนนะครับ อยู่บนเขาก็ร้อนอยู่แต่ยังดี มีลมช่วย อยู่ที่บ้านก็ ร้อน เพราะว่าบ้านหมู่บ้านมันจะอยู่ต่ำกว่าภูเขาเนาะ อยู่ตรงที่ผมอยู่ตรงไร่นี้มันอยู่สูงเนาะลมก็แรงลมพัดเย็นนะครับพี่ ฟังเสียงลม พัดต้นยางพาราเนาะ นี่ครับ โอ้นี่ โนน ดอกคูณเหลือง โนนครับตัวนี้ก็เป็นภูเขามีที่ไร่ที่สวนเหมือนกัน นะครับ <coughs> ก็ ไป เข้าเมืองก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เข้าไป สี่คน สี่คนห้าคนเนาะ ผมช่างพง แม่มาต่อยก็น้องมาต่อยน้องไอเดียเนาะ เข้าไปในเมืองวันนี้ก็เข้าไป ทำ เกี่ยวกับ ธนาคารเนาะมัน ล็อกนะครับพี่ซี กดผิด ก็เลยเข้าไปนะครับพี่ซีมันตั้งนานแล้วเนาะ ก็เข้าไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ซี ทีแรกว่าจะไม่ได้เข้าไปเนาะเข้าเมืองนะครับพี่ซีก็โอ้ เข้าไปทำให้มันเสร็จๆเนาะก็มันจะ ง่ายเนาะเพราะว่า กว่าอีกนานเนาะกว่าจะได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปบ่อยนะครับพี่ซี โน่นเป็นเดือนสองเดือนเนาะถึงจะเข้าไป เป็นชมบรรยากาศนะครับพี่ซี ยามเย็นเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศยามเย็นช่วงเย็นๆ <coughs> ก็ นี่ครับก็มายืน ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูไร่มันสำปะหลังเนาะ ของช่างพงนะครับนี่ ช่วงนี้ก็ ใบ เริ่ม ถ้ามีฝนนี่ ผมว่านะ เอฟ ซี เนาะคงจะใหญ่เร็วเนาะต้นมันสำปะหลังนี่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหญ้ายังไม่ขึ้นเนาะ ถ้าหญ้าขึ้นแล้วก็งานเข้าแล้วครับ เอฟ ซี เพราะว่า หญ้าก็จะรกเนาะ นอน ฝั่งด้านภูตากมองก็ มีที่ไร่เหมือนกัน สวนยางพาราบ้างเนาะ ส่วนมากนะเขาจะปลูก ยางพาราเยอะนะครับ พี ซี แถวบ้านผม แต่ก่อนนี่โอ้ช่วง เดือนสามเดือนสี่นี่ มีแต่ มองลงไปก็มีแต่ดินเนาะด้านล่างนะครับพี่ซีเขา ปลูกมันสำปะหลังเยอะเนาะแต่ก่อน เดี๋ยวนี้เขาปลูกยางเยอะ เพราะว่าปลูกยางพารานี่ ก็ดีนะครับพี่ซีเนาะจะได้ไว้ เป็นร่ม ให้มันเขียวชอุ่มเนาะจะได้น่าอยู่ขึ้นนะครับพี่ซีแต่ก่อนมองไปลงไปด้านล่างนี่ ตรงโน้นก็เป็นที่ ไร่ที่สวนไร่มันสำปะหลังเนาะ เขตบริเวณนี้โอ้ เอาคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ยแจ๋วเลยบรรยากาศสุดยอด